อันนี้คือคลินิกของคุณหมอหมี อยู่ที่คลองเตยนะคะ พอดีเพื่อนเขาปวดหัวเข่า ด้านซ้าย มากที่สุด แต่ด้านขวาก็มีนิดหน่อยนะคะ เขาไปรักษามาหลายๆที่แล้ว แต่ก็ดีขึ้นแป๊บเดียวเอง หลังจากนั้นก็กลับมาเหมือนเดิม เจอร้านคุณหมอหมี ในเว็บนะคะ แล้วก็วันนี้คิดจะพาเพื่อนไปนะคะ ดูวิธีคุณหมอเขาใช้เท้าเหยียบเอา แล้วก็ทำด้วยมือด้วย เป็นคลินิกเล็กๆ มีเตียงอยู่สี่เตียง ข้างนอกมีที่จอดรถอยู่สำหรับหนึ่งคัน คุณหมอก็ใจดีมากเลยนะคะ คุณหมอก็มีอุปกรณ์มากมาย แต่วันนี้เขาใช้เฉพาะมือกับเท้า เพื่อนรู้สึกดีขึ้นมากๆเลยนะคะ หลังจากคุณหมอ ให้บริการเป็นหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ คุณหมอคิดแค่คนละห้าร้อยบาทนะคะ คุณหมอก็คิวยาวนะคะ ทุกวันนี้มีคนป่วยมีคนไข้ไปอยู่หลายท่าน สมมติคุณจะไป แนะนำให้จองคิวก่อนนะคะ จะได้ไม่เสียเที่ยว คุณหมอก็รู้สึกเก่งมากเลยนะคะ เขาบอกกับเพื่อนว่ามาอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง สามอาทิตย์ก็เห็นผลแล้ว เพื่อนเขาเจ็บมากเวลาเขาทำ แต่หลังจากทำแล้ว รู้สึกตัวเบามาก หาใน Google ได้เลยนะคะ คุณหมอหมีนะคะคลองเตย มีปัญหาใดๆก็แวะไปได้นะคะ เพื่อนเขารู้สึกดีใจมากเลยเจอหมอคนนี้ โชคดีนะคะทุกคน แวะไปด้วยนะคะ